สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาที่ประทับเขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีทอดพระเนตรโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหรือโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.สร้างขึ้นเพื่อผลิตไฟฟ้าแบบผสมผสานระหว่างพลังน้ำและพลังแสงอาทิตย์ มีกำลังผลิต สี่สิบห้า เมกะวัตต์ สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงเวลากลางวันและพลังน้ำจากเขื่อนในช่วงที่ไม่มีแสงแดดหรือเสริมความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในช่วงค่ำได้ในอนาคตกฟผ.มีแผนที่จะดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดรวมทั้งสิ้น สิบหก โครงการทั่วประเทศกำลังการผลิตรวม สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ฉบับปรับปรุงครั้งที่หนึ่ง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสิรินธารประภากรทอดพระเนตรทัศนียภาพโดยรอบของโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรที่ออกแบบและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบ บนทุ่นลอยน้ำประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ แผงใช้พื้นที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกฟผ.ยังนำระบบบริหารจัดการพลังงานและระบบพยากรณ์อากาศใช้ควบคุมและบริหารจัดการเพิ่มเสถียรภาพให้กับระบบผลิตไฟฟ้าลดข้อจำกัดของพลังงานหมุนเวียนทำให้ไฟฟ้าผลิตได้ยาวนานขึ้นช่วยเสริมความมั่นคงทางพลังงานของประเทศนอกจากนี้ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ตันต่อปีหรือเทียบเท่าการปลูกป่า สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ไร่ลดภาวะโลกร้อนและร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนสอดรับกับนโยบายประเทศในการเดินหน้าสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ สำหรับอาคารสิรินธารประภากรมีรูปทรงโค้งตามแนวแสงอาทิตย์สร้างจากแนวคิดเรื่องการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลกสะท้อนถึงพลังงานแสงอาทิตย์ที่นำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้ามีเส้นทางเดินชมธรรมชาติที่ออกแบบให้เชื่อมโยงกับตัวอาคารโอบล้อมลานกว้างเป็นทรงกลมรูปดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงเปิดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสและกีฬาแบดมินตัน บี บี จี Princess Cup สองพันยี่สิบสอง วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปยัง Royal Paragon Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เพื่อทรงเปิดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส และกีฬาแบดมินตัน บี บี จี Princess Cup สองพันยี่สิบสอง ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสโมสรกีฬา บี บี จี ร่วมกับภาคเอกชนจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างนักกีฬาอาชีพจากเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสเป็นเวทีที่มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมได้แสดงศักยภาพเก็บเกี่ยวประสบการณ์ส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านกีฬาเทเบิลเทนนิสและแบดมินตันให้แพร่หลายในกลุ่มเยาวชนและประชาชน
ภายใต้การดำเนินงานของสโมสร
โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์การดำเนินงานของสโมสรและการแข่งขันแบดมินตันนัดพิเศษประเภททีมคู่เปิดสนามในพิธีเปิดการแข่งขันระหว่างนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยร่วมกับศิลปินนักแสดงและนักกีฬาจากสโมสร บี บี จี ทั้งสองทีมสามารถสลับตัวผู้เล่นได้ตลอดการแข่งขันในสองเซตผลการแข่งขันเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เซต จากนั้นพระราชทานโล่และเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของสโมสรกีฬา บี บี จี เจ้าหน้าที่และนักกีฬา พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนงาน บี บี จี Princess Cup สองพันยี่สิบสอง และเข็มสโมสรแก่เจ้าหน้าที่และนักกีฬา ในการนี้มีพระดำรัสเปิดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสและกีฬาแบดมินตัน บี บี จี Princess Cup สองพันยี่สิบสอง
ขอขอบใจทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนการดำเนินงานของสโมสรกีฬา บี บี จี จนมีความก้าวหน้าสามารถสร้างนักกีฬาอาชีพและขยายโอกาสให้แก่เด็กและเยาวชนในทุกๆพื้นที่ น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นนักกีฬาสโมสร บี บี จี เด็กและเยาวชนในโครงการจากสถานพินิจสถานสงเคราะห์รวมทั้งเด็กและเยาวชนจากพื้นที่ทุรกันดารได้เข้ามาร่วมกันแข่งขันกีฬาที่มีความเป็นมาตรฐานสากล ร่วมกับนักกีฬาอาชีพทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศอย่างเท่าเทียมการแข่งขันครั้งนี้นับเป็นเวทีให้เด็กและเยาวชนมีศักยภาพทางกีฬาได้แสดงความสามารถสมกับที่ทุ่มแรงกายแรงใจฝึกซ้อมอย่างหนักตลอดปีที่ผ่านมา การจะเป็นนักกีฬาอาชีพนั้นเป็นสิ่งไม่ง่ายนัก เพราะต้องเสียสละอุทิศตนและภาคเพียรฝึกฝนตนเอง ให้มีร่างกายแข็งแรง มีจิตใจเข้มแข็ง ตลอดจนมีทักษะความเชี่ยวชาญในกีฬาของตน เมื่อลงสนามแข่งขันต้องมีสติมีสมาธิเพื่อให้ได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ ข้าพเจ้าจึงขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคน และขอให้ภาคภูมิใจในผลการแข่งขันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ คือเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว
ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและร้านค้าของสโมสรจำหน่ายสินค้าของที่ระลึกภายใต้แบรนด์ บี บี จี ในคอลเลกชันต่างๆทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและของที่ระลึกโอกาสนี้ฉายพระรูปร่วมกับนักกีฬาสโมสร บี บี จี บริเวณยูนิคอร์นซึ่งเป็นมาสคอตประจำสโมสรออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากยูนิคอร์นม้าขาวที่มีเขาเดียวสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และไร้เดียงสาในตำนานยุโรปสื่อถึงความบริสุทธิ์ภายใต้ความแข็งแกร่งและอ่อนโยน สโมสร บี บี จี เป็นโครงการในพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กและเยาวชนที่เคยกระทำความผิดและขาดโอกาสเริ่มต้นดำเนินงานภายใต้สำนักงานโครงการส่วนพระองค์ต่อมาพัฒนาเป็นสโมสรกีฬา บี บี จี หรือ บี บี จี Club ปัจจุบันมีประเภทกีฬา สาม ประเภทได้แก่เทเบิลเทนนิส แบดมินตัน และฟุตบอล มีเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการกับสโมสร แปดร้อยแปดสิบสาม คนทั่วประเทศ สร้างโรงยิมให้กับเยาวชนได้ฝึกซ้อมแล้ว สิบสาม แห่ง และในอนาคตจะขยายอีก หก แห่งในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ชินวงศ์ จากพรหมลิขิตแบดมินตัน
องคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ณบ้านจ่อคีศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการที่องคมนตรีได้มอบประกาศนียบัตรและต้นไม้ให้แก่ผู้แทนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพื่อนำไปปลูกในเขตพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ไร่กิจกรรมปลูกป่าครั้งนี้ได้นำกล้าไม้มาปลูกจำนวน สองพัน ต้นเป็นการต่อยอดจากข้อตกลงความร่วมมือโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ที่ได้ลงนามเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศเพิ่มศักยภาพการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์โดยการมีส่วนร่วมในการปลูกและบริหารจัดการป่าอย่างยั่งยืนของชุมชนภายใต้กรอบระยะเวลาความร่วมมือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเป็นต้นแบบพื้นที่เกษตรป่าไม้ยั่งยืนด้วยการปลูกป่าร่วมกับพืชเศรษฐกิจเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตทางด้านเศรษฐกิจสังคมควบคู่กับการเพิ่มพื้นที่ป่าถาวรทั้งนี้กฟผ.มีนโยบายมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่านโครงการปลูกป่าล้านไร่อย่างมีส่วนร่วมซึ่งคาดว่าตลอดระยะเวลาโครงการจะก่อให้เกิดการดูดซับกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก ล้านตัน ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังจุดเรียนรู้การผลิตพืชแบบโครงการหลวงในบริเวณบ้านแม่ละคีศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอซึ่งเป็นแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชผักพืชไร่และไม้ผลเพื่อเป็นตัวอย่างการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีแก่เกษตรกรโดยเกษตรกรจำนวน สิบหก รายของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอได้อาสาเข้าร่วมโครงการปลูกป่าแลกโรงเรือนโดยการนำพันไม้ได้แก่อะโวคาโดมะม่วงกาแฟหมากลูกเหนียงและไม้โตเร็วไปปลูกสร้างในพื้นที่ป่า ห้า ไร่เพื่อแลกกับโรงเรือนผลิตพืชจำนวนหนึ่งโรงโดยเกษตรกรที่ร่วมโครงการหากมีโรงเรือนจำนวน สี่ โรงก็จะมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว สี่พัน ถึง หกพัน บาทต่อสัปดาห์กิจกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนการก่อสร้างโรงเรือนจากกฟผ.โดยพื้นที่เป้าหมายนำร่องเป็นการปลูกป่าและโรงเรือนจำนวน หนึ่งร้อย ไร่ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมคณะเดินทางไปยังเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากโดยมีนายสราวุธไทยเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลทหารตำรวจข้าราชการและผู้เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำในเขื่อนภูมิพลปัจจุบันมีน้ำปริมาณ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ของปริมาณความจุอ่างเก็บน้ำซึ่งมีปริมาณน้ำใช้งานได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสอง ของปริมาณความจุอ่างเก็บน้ำโดยมีปริมาณน้ำไหลเข้าอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าแปด ล้านลูกบาศก์เมตรและมีปริมาณน้ำระบายออกปริมาณ เก้า ล้านลูกบาศก์เมตรมีความพร้อมสำหรับรองรับน้ำในฤดูฝนปีนี้ สำหรับเขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของประเทศไทยและเป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งเพียงแห่งเดียวของประเทศไทยจัดเป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดในเอเชียอาคเนย์มีปริมาณความจุอ่างเก็บน้ำ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรมีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองศูนย์ เมกะวัตต์ทั้งนี้ในอนาคตกฟผ.ได้กำหนดแผนเดินหน้าโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนภูมิพลโดยมีกำลังผลิตรวมทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะวัตต์โอกาสนี้องคมนตรีได้ปลูกต้นรวงผึ้งบริเวณลานหน้าบ้านพักเขื่อนภูมิพล จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการบ้านเรือนไทยเขื่อนภูมิพลซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มาศึกษาพระราชกรณียกิจต่างๆที่ได้ทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยตลอดรัชสมัยของพระองค์ ต่อจากนั้นองคมนตรีได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีมอบห้องเรียนสีเขียวแบบ Smart Green Learning Room ให้แก่โรงเรียนสามเงาวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการห้องเรียนสีเขียวของกฟผ.อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้โรงเรียนสามารถวางแผนการจัดการเรียนรู้ และกำหนดกิจกรรมบูรณาการเชื่อมโยงองค์ความรู้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เยาวชนให้เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมขยายผลสู่ครัวเรือนและชุมชนในวงกว้างอย่างเป็นรูปธรรมนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้สีเขียวที่ยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้กฟผ.ได้ดำเนินโครงการห้องเรียนสีเขียวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยมุ่งเน้นการสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมให้แก่นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ปัจจุบันมีโรงเรียนในโครงการจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปเยี่ยมโรงเรียนเสาวนิชบ้านวังแซอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายเขมราชขำพรัตน์นายอำเภอโพไซให้การต้อนรับโรงเรียนเสาวนิชเป็นโรงเรียนสหศึกษาแบบไปกลับจัดการเรียนการสอนเป็นสองระดับคือระดับประถมวัยอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามและประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกเน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายตามวัยของผู้เรียนปัจจุบันมีนายสุขสันต์พวงทองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมีครูและบุคลากร สิบสาม คนมีนักเรียน เก้าสิบห้า คนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับประถมวัยระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าได้เลื่อนชั้นทุกคนระดับประถมศึกษาปีที่หกจบการศึกษาทุกคนและได้เรียนต่อทุกคนทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนเสาวนิชมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เช่นจัดสรรเงินพระราชทานสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนที่ชำรุดเป็นหอประชุมและมอบรถยนต์หกล้อพระราชทานในการรับส่งนักเรียนเพื่อความสะดวกในการเดินทางเป็นการช่วยลดภาระผู้ปกครองในการรับส่งบุตรหลาน และต่อมาได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนเบ็ตตี้ดูเมนสองช่องเม็กอำเภอสิรินธรเป็นโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกจำนวนหกร้อยห้าสิบแปดคนมีครูและบุคลากรสี่สิบสี่คนมีนายวัฒนาเตชะโกมลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จากการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นตัวช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆผสมผสานทั้งการเรียนแบบออนไซต์และออนไลน์หรือรูปแบบอื่นๆตามความเหมาะสมและความพร้อมของผู้เรียนภายใต้การป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สองอยู่ในระดับดีทั้งนี้โรงเรียนยังให้โอกาสนักเรียนที่ไร้สัญชาติเข้าศึกษาและช่วยสนับสนุนให้ได้รับสัญชาติตามทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนเป็นจำนวนสองคนนอกจากนี้ยังเป็นโรงเรียนในการเตรียมความพร้อมและประเมินเด็กมีความบกพร่องก่อนเข้าเรียนร่วมกับนักเรียนภาคปกติให้แก่โครงงานศูนย์การศึกษาพิเศษเขตสิบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่ผ่านมามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบสิ่งของพระราชทานเพื่อประโยชน์ในการเรียนการสอนได้แก่เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงจำนวน ยี่สิบห้า ชุดเครื่องสำรองไฟ สิบสาม เครื่องสมาร์ททีวีขนาด ห้าสิบ นิ้วพร้อมขาแขวนและสาย เอช ดี เอ็ม ไอ จำนวน สิบ ชุด รถยนต์บรรทุก หก ล้อจำนวน หนึ่ง คันและเงินพระราชทานในการส่งเสริมอาชีพให้แก่นักเรียนจำนวน สองแสน บาท มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยและเหตุการณ์ฟ้าผ่าในพื้นที่จังหวัดนครพนมจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดพะเยา เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดนครพนม มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเรนูนครจำนวนสองครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีว่าที่ร้อยตรีภูมิศักดิ์ขำปู่ในอำเภอเรนูนครเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวของนายมาโนชสารทองซึ่งที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ หก หมู่ เก้า ตำบลเรนูประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายทั้งหลังและครอบครัวของนายอาวุธเตโชซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยปลูกสร้างใกล้เคียงกับบ้านของนายมาโนชได้รับความเสียหายบางส่วนในการนี้มีหน่วยงานต่างๆและผู้มีจิตกุศลได้บริจาคเงินและสิ่งของให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาทุกข์ด้วย วันนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวนายสำเริงวงสุวรรณซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลดอนปรู อำเภอ ศรีประจันประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลังสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ที่เทศบาลตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานแก่นางสุภาพรมาบุตร ภรรยานายฤทธิกรมาบุตรอายุ หกสิบ ปี ซึ่งนายฤทธิกรเป็นหัวหน้าครอบครัวและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ฟ้าผ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา ณ บริเวณกระท่อมลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่ สี่ ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ การได้รับเงินสงเคราะห์พระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์หาที่สุดมิได้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท royal ออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ
ส่วนราย